สวัสดีครับผมมารับชมกันต่อครับในศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกศึกวันแดงเดือดนะครับเวอร์ชันนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นเกมนัดที่ 2 ครับหลังจากที่เกมแรกไปเล่นกันมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับก็เสมอกันไปใน เวลา 90 นาที 1-1 นะครับแล้วก็เป็นฝั่งที่ลิเวอร์พูลครับโดนจุดโทษเอาชนะแมนยูไนเต็ดมาได้ 4-2 นะครับเกมนี้กลับมาเจอกันใน นัดที่ 2 ครับที่แอนฟิลด์ ยังคงอยู่ในกติกาของ Channel เก่ง PC Gamer ในการสู้กันครับด้วยระบบ 4-3-3 แบบ Attack นะครับในการที่จะเปิดเกมรุก สู้กันอย่างเต็มที่ครับสำหรับทั้ง 2 ทีมทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับในการเจอกันในนัดที่ 2 ครับเกมแรกถือว่า สู้กันได้สนุกเลยนะครับขอบคุณเพื่อนที่แฟนๆที่ติดตามรับชมการฝึกความยาฟุตบอลผ่านทาง channel ของเราก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้ก็จะมีศึกวันแดงเดือดหรือว่า Red War ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำซีซั่น 2025-2026 เป็นเกมแรกนะครับ ก็มาดูว่าหลังจากที่พักเบรกทีมชาติกลับมาผลงานจะเป็นอย่างไรครับทั้งในฝั่งนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับอีกไม่กี่อึดใจจะได้ชมเกมคู่นี้กันแล้วก็ ทำขึ้นให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแฟนๆก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับผลการแข่งขันหรือว่าสกอร์ที่เกิดขึ้นครับในรูปการจำลองแมตช์จาก channel ของเรานะครับก็ในส่วนการฝึกพากย์บรรยายก็ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นครับต้องขออภัยแฟนๆทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ แต่หากรับชมแล้วชื่นชอบถูกอกถูกใจครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel ของเรา channel ในการฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลจาก YouTube เก่ง PC Gamer กันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากมายครับที่ติดตามรับชมกันเสมอมาครับผมจะตั้งใจพากย์ให้เต็มที่ดูชื่อของฝั่งลิเวอร์พูลก่อนครับประตูเป็น อาริสันเบเกอร์นะครับของหลังมีฟิมปงโคนาเต้ฟันไดเคอร์เคสครับกลาง เป็นไรนกาเฟนแบกคู่กับแม็กอลิสเตอร์แนวรุกครับฟอร์เรนเวียสสามประสานเป็นโมซาร่าอเล็กซานเดอร์ซักแล้วก็โคดี้กักโปนะครับ ยังคงใช้สามประสานจากเกมนัดแรกครับที่เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาครับสำหรับฝั่งของลิเวอร์พูล ก็เสมอมาครับ1-1ครับอย่างที่เรียนไว้ในช่วงตอนเริ่ม เกมการแข่งขันนะครับช่วงเข้าสู่สนามนะครับแล้วก็ดวลจุดโทษชนะไปครับ4-2มาดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้บ้างนะครับการออกสตาร์ทใน11ตัวจริงว่าจะมีใครบ้างเดี๋ยวแถบรายชื่อขึ้นมาจะไล่เรียงให้ได้ชมกันฝั่งของแมนยูครับประตูเป็นเซเนอร์ลัมเมนส์ครับหลังมีมัสซาวีครับเบนิโยโลมัตไทเดลิกแพทริกดอกกูครับกลางมีโคบี้เมโนคู่กับคาเซมิโร่กลางรุกเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสสามประสานครับแบนเนโบโมเบนบินเซสโกและมาเทอุสคุนย่าครับ อย่างที่เรียนไว้ช่วงแรกภายใต้กติกาของ Channel KENG PC GAMER ครับต้องใช้แผนระบบ 4-3-3 แบบ Attack ครับในการโจมตีเปิดแลกกันดูให้มันๆในการฝึกภาพจากฟุตบอลจาก Channel ของเราครับ และเกมนี้เป็นเกมนัดที่2เวอร์ชันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการเจอกันของลิเวอร์พูลกับแมนยูเกมที่แอนฟิลด์ครับเริ่มแล้วครับเป็นลิเวอร์พูล เริ่มก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายบอลของลิเวอร์พูลมาที่เวียสจอดตรงกลางใหญ่ติดโคบี้เมนูดักได้ครับแมนยู ย้อนเร็วไหมครับมีทีเด็ดจากเกมแรกมาแล้วครับของเอโบโมเอาไปเสียบอลลิเวอร์พูลได้ฟอรินเวียสกระชากมาแล้วครับโอกาสเข้าถึงในเขตโทษยังงังไม่ได้ วนหาเพื่อนช่วยแม็กอลิสเตอร์ ครับโบถอยลงมาตั้งบอลก่อนแล้วจะเปิดเข้าไปครับติดมัสวาวีครับแล้วก็ได้ฟาวล์ครับลิเวอร์พูล บอลไปโดนท่อนแขนแล้วครับไทลุ้นจังหวะฟรีคิกช็อตนี้ของลิเวอร์พูล ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เจอกันอาทิตย์นี้ครับเพื่อนๆแฟนๆก็ อย่าลืมไปรอติดตามรับชมกันด้วยครับแมตช์จำลองของเราก็จัดทำไว้ให้ได้ชมกันด้วยนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ มาดูจังหวะเช็คความพร้อมของผู้ตัดสินครับ ระยะของฟุตบอลกับกำแพงที่ต้องอยู่ในระยะที่ พอดีพอดีครับในการวัดระยะที่จะลุ้นการทำประตูของลิเวอร์พูล หากครับฟรีคิกลูกนี้จะเล่นสู่ไหนครับ ที่แม็กอลิสเตอร์จะเปิดหรือไหลมาแล้วครับแล้วซัดเลยครับติดบล็อกแล้วเคลียร์ทิ้งก่อนครับ โอ้ทิ้งยาวมาไกลๆก็เลยมาถึงฟันได้ตั้งให้กับกาเฟนแบกเกี่ยวได้ เจาะใหม่ตรงกลางให้ฟอเรนเวียสเรามาที่แม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์โยกผ่านมาได้แล้วซัดเลยครับ ยังไม่ผ่านมือของเซนเดอร์ลาเมนส์ โอ้โหยิงได้แรงนะแต่ว่าอาจจะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับว่าบอลจากเท้าของแม็กอลิสเตอร์ มาดู แมนยูขึ้นมาบ้างมารุสคุนย่าให้กับเซสโกไปซ้ายที่คุนย่าเขาจะจี้ใส่โคนาเต้คุนย่าเลือกมาที่บรูโน่ บอลจับไม่แม่นจังหวะแรกครับลั่นไปเจอโคเต้ขวางไว้ได้ก่อนแมนยูมาใหม่ครับเป็นโบโม เลือกคาเซมิโร่ ถึงเซสโก้แล้วเซสโก้โอ้โหเจอฟันไดครับต้องตามประกบเลยครับในเกมนี้ อันตรายมากๆครับในนัดแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดทำประตูให้แมนยูขึ้นนำไปก่อนด้วยนะครับจากเกมแรก คุณย่าคืนไม่เจอใครครับถึงกาเฟนแบกแล้วลิเวอร์พูลได้ ฟิปปงเจอบีบเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูล กลับมาใหม่ที่โคนาเต้ ฟอเรนเวียสมาที่ซาร่าเอาแล้วครับขึ้นของลิเวอร์พูลที่อิซัคดวลกับเดลิกแล้วอิซัค พามาสุดท้ายยังถึงซาร่าอยู่แล้วไหลมาแปรจังหวะนี้ติดบล็อกคืนกาเฟนแบกเลือกอีกครั้งหนึ่งแล้วซัดเลยครับโอ้โห1-0ครับมา18 นาทีครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ทำประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับโอกาส3ครั้งเป็น1ประตูของลิเวอร์พูล โอ้โหมาแล้วครับประตูแรก ขออภัยนะครับเสียงแหบ โอ้นี่ครับมา1-0ครับ ซัดด้วยซ้าย ลองชมจังหวะไหลให้ครับแม่ ไม่โดนจับลำหน้าก็ได้ประตูออกนำ เร็วก่อนแล้วครับ 1-0 ครับที่แอนฟิลด์ เกมที่แล้วเนี่ยที่เล่นกันก่อนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำไปก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลชิงความได้เปรียบก่อนแล้ว ครับต้องดูกันต่อเวลายังเหลืออีกยาวๆครับ คาซิมิโร่จ่ายมาติดอิซัค ได้แล้วเจ้าตัว ขยับแล้วไหลมาครับที่ซาร่าโอ้โหโยกอยู่ถอดมาถึงที่โคดี้กักโปซัดโอ้โหชนเหลี่ยมเสาด้านนอกครับมา โอ้เมื่อสักครู่เกือบจะเป็น2-0นะครับ โอ้โหแต่ว่า โชคดีของแมนยูไม่เสียประตูก่อนแล้วก็โชคร้ายของกักโปที่ยิงไปชนเสาแล้วซัดบ้างครับ ตอบโต้คืนกลับมาที่เซสโกบังโคนาเต้อยู่ <laughs> พยายามจะเอี้ยวตัวตวัดยิงให้แรงที่สุดเลยครับยังได้ลุ้นต่อจังหวะเตะมุมของแมนยู ดูบูโน่ ดูเล็งหาแล้วเปิดวางเข้ามาแล้วโขกเทงออกมาได้ครับโคดี้กักโปตามมาเก็บเอมโบโม กระชากมาแล้วหยอดมา เจ้าตัวก็เล็งหามาดุสุนย่าครับไปเข้ามือของอาริสันก่อน ซาร่า เปิดแลกกันแล้วนะครับนี่ครับเกม attack มาจัดลุยๆด้วยกันแบบนี้ ซาร่า ให้ฟิมปงไม่ได้เจอจับลำหน้าอยู่ต้องคืนกับเฟนแบง เลือกช่องนี้ ลึกไปครับแม่เดลิก หมุนตัวเคลียร์ทิ้งมาก่อนเป็นลิเวอร์พูลยังเก็บได้ เวียสฟอร์เรนเวียสมาแล้วครับ วนย้อนมาแล้วดีดถึงโคดี้กักโปแล้วสุดเส้นหยอดมาเสาสองแล้วโขกโอ้ว่ากลายเป็นตั้งมาได้ครับโอ้โหแพทริกดอกู ตามซาร่าอยู่นะครับจะปล่อยมากไม่ได้ โอ้โห เปิดใส่แบบนี้ครับโอ้มาซาวี โดนอัดเข้าไปครับมา จังหวะมัน จังหวะนี้ของโคดี้กักโปก็เล่นอันตรายครับได้รับใบเหลืองไปครับเป็นเหลืองแรกของเกมนี้ โอ้เข้าหนักเลยนะครับเดี๋ยวดู ปุ่มนี้โอ้โห <laughs> โชคร้ายครับ ของมาซารีครับแต่ว่าลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ กักโบก็พยายามจะเข้าไปขอโทษขอโพยแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ชอบจังหวะเข้าวันนี้มัน สุ่มเสี่ยงต่อการบาดเจ็บหนักๆได้เลยนะครับ ก็มาดูแมนยู เจอบีบสูงเหมือนกันเมนูพลิกได้ครับให้กับบูโน่แหงต่อที่เซสโกรอเอ็มโมขยับเติมมาเคอร์เคสหลุดพื้นที่ไปไหมแล้วโอ้โหจะเปิดตามมาบล็อกไว้ได้ทันนะครับเคอร์เคส สีหน้ายังเคร่งเครียดครับรูเบน อโมริมครับมาตามอยู่1ประตู เกมที่แล้วนับ90ทีเขาเสมอกัน 1-1 นะครับจุดโทษเนี่ยเป็นของแถมครับเปิดเข้ามาแล้วมงได้ครับฟริมปง อาทิบูโน่ อีคาเซมิโลซัดแล้ว บอลไม่ห่างตัวมากครับพุ่งรับไปได้อาริสัน เกมกำลังจะเข้าสู่ในส่วนของ ช่วง ท้ายๆครึ่งแรกครับมาดูขึ้นทางขวาของลิเวอร์พูลที่ซาร่าสับแล้วให้มาที่กาเฟนแบกถึงแม็กอลิสเตอร์ จะตวัดครับแม่โยโรโอ้เจอบีบเร็วแบบนี้แล้วซัดอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหจากอีซักแม่ติดโยโรครับตามมาจะเก็บไม่ได้ครับแม่ของมาซาวี เป็นทุ่มของลิเวอร์พูลกักโปทุ่มเร็วครับมงตั้งไปแม็กอลิสเตอร์มาที่อเล็กซานเดอร์อิซักบังแล้วพลิกจะหาเหลี่ยมปั่นยังไม่ได้แล้วขึ้นมาซัดอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ของฟอร์ลินเวียสก็ยังเซฟไว้ได้ของเซนเนอร์ลัมเมนส์ครับ โอ้โหอิซักทำสวยดูขยับหาช่องครับมาไม่ทันแล้วด้วยครับมาซาวี แต่ยังมีคนนี้ครับช่วยแมนยูไว้ได้อยู่นะครับเซนเนอร์ลัมเมนส์ เอาแล้วครับมาดู ของลิเวอร์พูลกับแบ็กหยอดเข้ามา ออกมาขวาไว้ได้ก่อนครับมาลาเมนส์ ออกมาทางซ้ายครับ ขุนยาวลงได้ครับช่วงท้ายครึ่งแรกจะเร่งขึ้นไหมครับแมนยู ปล่อยโดยลิเวอร์พูลกดอยู่นะโอ้ไว้คืนมาเกือบจะมาดีที่มีบรูโน่เก็บอยู่นะครับ น้ำหนักเกือบจะไม่ได้แล้วคาเซมิโร่อุ่งกันแบกแย่งคืนไปจากด้านหลังนะตัดหน้าเข้ามา เอาที่คอลินเวียสครับแล้วให้ที่อเล็กซานเดอร์อิซัคดึงกองหลังไว้อยู่แล้วทำทางอยู่แล้วโอ้โหมาที่โคดี้กักโปซัดโอ้โห2-0เลยครับเห็นจังหวะที่ดึงรอแล้วครับกักโปก็ รอจังหวะที่อีซักจะไหลให้แล้วครับว่าตัวประกบเนี่ยไม่ได้ตามแล้วด้วยครับโอ้โห ยืนตำแหน่งผิดพลาดไปหมดเลยครับไปรุมอีซักกันอยู่2แล้วกลายมาเปิดช่องนี้ให้กับโคดี้กักโปครับแล้วก็โอ้โหโดนแบบนี้ก็ลัมเมนส์หมดสิทธิ์ป้องกันแล้วครับ2-0ครับลิเวอร์พูล เกมที่แอนฟิลด์ก็หนีห่างไปแล้วนะครับ โอ้โหอาโมริมนี่น่าจะเซ็งจังหวะตามประกบของมัสราวีนะครับแล้วก็ไปทับซ้อนตำแหน่งกันกับเลนี่โยโรครับ โอ้มาได้ประตูช่วง ท้ายครึ่งแรกอีก1ประตูครับลิเวอร์พูลเป็นจบครึ่งแรกครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกันของแมนยูกับลิเวอร์พูลนัดที่2ครับที่แอนฟิลด์ครับเป็น ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่2-0นะครับผมเดี๋ยวไปพักกันสักครู่เดียวชมสิ่งที่น่าสนใจจะกลับมาชมเกมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังครับเดี๋ยวกลับมานะครับ เอาละครับก็กลับมาชมต่อในครึ่งหลังอีก 45 นาทีครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเกมนัดที่2ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เอโบโม เจอกับเพอร์เคส เอโบโมหยอดมาเซสโกสะบัด ได้ขึ้นแล้วแต่ว่าโอ้มันก็ลึกไปนะครับโอ้โหมีเปลี่ยนเร็วเลยครับส่งอามัดเยโรมาแทนคาเซมิโร่ครับ จะต้องมีการปรับ เสริมแนวรุกเข้ามาครับโจมตีใส่ลิเวอร์พูล ทำการ2ประตูตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับรูเบน อมริม ฟันได ให้เคอร์เคสฟันไดมาแม็กลิสเตอร์ คาฟินแบกย้อนคืนฟริมปงแล้วครับออกมาซาร่า ดึงช้าอะไรครับไม่ต้องเร่งนะครับลิเวอร์พูลฟริมปงขยับขึ้นมาสูงแล้วไหลมาตรงกลางกับฟอเรนเวียส ดูลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่พอแค่นี้โคดี้กักโปหลุดได้แล้วยิงโอ้โหมาจังหวะ พลิกหนีมาได้แล้วก็พยายามจะจิ้มเร็วครับโคดี้กักโปเปลี่ยนอีกหนึ่งครับโอ้ส่งเมสันเมาส์ลงมาเสริมเลยครับ แชนโคบี้เมนู ต้องการจะตีเสมอให้ได้อย่างชัดเจนนะครับรูเบนอมริมครับ อย่างพอมีเวลาเพิ่งเริ่มต้นข้างหลังมาเปิดมาเสาแรกได้สะบัดแล้วไปเสาสองยิงโอ้โหเซฟแล้วก็ซับเรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับ ว่าจากจังหวะลูกเตะมุมครับแล้วเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้โห ต้องการประตูทวงคืนสักหนึ่งประตูก่อนแต่ว่าโอ้ป้องกันลูกเตะมุมไม่ดีครับลาเมนเซฟแล้วแต่ว่าดาบ2ครับซาร่า บอลยังเป็นใจครับมาเข้าทางแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ โอ้โห ลูกแรกก็ super save แล้วนะครับลาเมนแต่ลูกที่2ครับไม่ทันจริงๆครับ3-0ครับ โอ้โหเกมที่แอนฟิลด์ครับ สถานการณ์ทิ้งห่างไปไกลเลยครับถึง3ประตูแล้ว แต่แมนยูไนเต็ดก็ส่งแนวรุกลงมาเพิ่มครับเมสันเมาส์เชื่อมกับบรูโน่อยู่นะครับ ดักมาทางฝั่งขวาเอเบโมคืนเมสันเมาส์เมาให้กับบรูโน่สัดไกลครับติดฟันได้ ซาร่าตั้งใบใหม่ครับแล้ว หนุนอีกครั้งหนึ่งไม่ได้บรูโน่ถึงเมสันเมาส์เมาส์จ่ายติดเคอร์เคสมาก่อนแล้วครับ เจ้าตัวย้อนมาที่แม็กอลิสเตอร์ฟอเรนเวียส อิซัคให้กับกาฟินแบกครับแม่ลิเวอร์พูลก็รองบอลใส่เลยครับตอนนี้มั่นใจแล้วนะครับ แม็กอลิสเตอร์ เกมนี้ถ้าเสมอกันก็จะไปดวลจุดโทษกันต่อแต่ว่า ดูจากสถานการณ์นี้น่าจะงานหนักสำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วครับฟอเรนเวียสมาในเขตโทษบังหนีแล้วคืนกาฟินแบก มาอะไรครับแต่งเข้าซ้ายแล้วเลือกมาที่อเล็กซานเดอร์อิซักจะพลิกหนีเดี๋ยวโลกไม่ผ่านเดี๋ยวกูช่วยเกมรับก่อนครับมาซาวี ออกมาที่อามัดเดียโลอามัดให้กับเอเบโม วันนี้เล่นยากเลยนะครับแมนยูไนเต็ดครับต้องเร่งเครื่องก็ความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้ว่าเซสโกมีโอกาสแล้วที่เซสโกซัดเลยโอ้โห ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับมาเป็นสุดเซฟของอาริสันอีกครั้งหนึ่ง แล้วมีเปลี่ยนครับภาคแรนกาเฟนไบครับลิเวอร์พูลส่งโดมินิกโซบอสไลครับ เมื่อคืนก็เพิ่งทำประตู ตีเสมอให้กับทีมชาติฮังการีครับเสมอโปรตุเกสไป 2-2 นะ เราดูเกือบจะเป็นฮีโร่อยู่แล้วแต่ว่าโซบอสไลไป ว่า ดับฝันนั้นซะก่อนนะครับ นี่ครับจังหวะเซฟของลัมเมนครับแล้วโอ้โหเนี่ยมันยังมาเป็นใจเข้าทางครับโมเมดซาร่าครับ ยิงระยะเผาขนตรงนั้นก็โอ้โหดูสีหน้าเจ้าตัวก็เจ็บปวดชัดเจนครับลัมเมนมัน พยายามสุดๆแล้วครับ แต่ของจริงก็ไว้ไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับในวันอาทิตย์เชื่อว่าเจอกันทีไรเนี่ยจะฟอร์มดีไม่ดีนี่ก็ มา สนุกถูกใจแฟนๆตลอดแหละครับสองทีมนี้เจอกัน มันเป็นศักดิ์ศรีเป็นเกียรติยศของทั้งสองทีมนะครับก็ให้เกียรติกันและกันไว้ก่อนช่วงนี้หาครับบิวซักมาที่ซาร่ารับชมเพื่อความบันเทิงครับวันนี้เอาซาร่ามาแล้วเลือก จะหลอกให้กับบิซักกับติดโยโร โอ้หนุนไปใหม่ครับลิเวอร์พูลยังได้อยู่ซูเปอร์ไซ ให้กับแม็กลิสเตอร์โอ้โหมีช่องถึงซูเปอร์ไซแล้วเลือกมาอิซักให้มาที่ฟอร์เลียนเวียสโอ้โห ปิดเลยครับแบบนี้4-0ครับ ลิเวอร์พูล นี่ห่างไปไกลเลยครับนาทีที่71ครับจากฟอร์เลียนเวียส แบกความหวังไว้เยอะครับเวียส เจ้าตัวก็อยากที่จะทำประตูดูครับยิง เด็ดขาดแล้วครับก็ พอ สปอร์ตไซหนุนขึ้นมาครับกลายเป็นไปยืนอยู่ตรงกลางครับแล้วดู การยืนตำแหน่งผู้เล่นลิเวอร์พูลครับ โอ้โหสลับตำแหน่งกัน การประกบแนวรับแมนยูไนเต็ดมีปัญหาชัดเจนเลยนะครับ โอ้แล้วตามอยู่ถึง4ประตูครับตอนนี้ สถานการณ์ กับเวลาที่เหลืออยู่ครับต้อง ตีไข่แตกให้ได้ก่อนครับแมนยูไนเต็ด ฟานไดให้กับมิลอสเคอร์เคสไม่เร่งแล้วนะครับต้องคืนฟานได เดี๋ยวไล่ตามก็วางข้ามมาที่ฟริมปง ดึงช้าเลยครับลิเวอร์พูล ซาร่า แต่ยังให้บอลกันแม่นยำฟอเรนเวียสเจอบังครับเจอโดกูยังได้ ครับกุญย่าให้มาเอโบโมโอ้โห เจอทุกช่องครับติดโคนาเต้ก่อนครับไม่ถึงเซสโก อิซักวันนี้อาจจะยังไม่มีประตูแต่ว่า มีส่วนร่วมกับเกมมากนะครับอิซัก แม็กลิสเตอร์ ออกมาที่สุภาษายแล้ว จะพลิกครับ ติดฝั่งของแมนยูมาซาวีบีบเร็วอยู่นะครับลิเวอร์พูล เข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายของเกมครับที่แอนฟิลด์นัดที่2ครับจำลองการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดนะครับ มาเสียบอลอีกแล้วครับแมนยูเต็ดแล้วก็ฟอร์เรนเวียสมาอิซักอเล็กซานเดอร์อิซักให้มาเราทำชิงมาที่อิซักซัดโอ้โหเกือบจะ 5-0 ว่าไปชนคานครับยกร้ายยังไม่มีประตูในเกมนี้ครับอิซักแล้วย้อนคืนของแมนยูเต็ด ดูจะเหนื่อยๆไปแล้วนะครับเร่งไม่ขึ้น แต่ก็ยังสู้อยู่แล้วครับอามัดเยโรจี้ใส่เคอร์เคสดวลกับเคอร์เคสไปเสหลังหยอดเข้ามาได้แล้วก็เข้ามือของอาริซอนครับ ค่อยๆเปิดมาแล้วฟิมปง ดึงช้าแล้วครับลิเวอร์พูล นำห่าง4ประตูครับ ฟิมปงจ่ายเข้าตรงกลางให้กับฟลอเรนเวียสไปถึงอิซักแล้ว ขยับเติมเชื่อมมากับแม็กลิสเตอร์โคดี้กักโปให้กับเวียสมาถึงอเล็กซานเดอร์อิซักซัดไกลครับครับติดลิกซาร่า เจอเก็บบอลมาจากตำแหน่งล้ำหน้าก่อนครับ ขออภัยครับแม่ลูกนี้มีจังหวะที่ ไปเสียฟรีคิกนะครับแมนยู เอาละครับโอ้โหฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ ดูโอกาสปั่นช็อตนี้ของแม็กซ์เตอร์ยิงโอ้โห ว่าเซฟได้ครับลาเมนส์โอ้โหเกือบเข้าในสักครู่ครับแม่ของแม็กอลิสเตอร์ครับ ตัวที่5ยังไม่มา ที่ให้สัญญาณ กับสโบสไซครับว่าจะเปิดหรือเล่นสั้นครับมุมธงหรือไม่ ทด4นาทีครับเกมนี้เปิดก่อนครับแล้วก็โขกตั้งมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ว่าสูตรนี้ไปถึงซาร่าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โอกาสแบบนี้เห็น2ช็อตต่อเนื่องครับโคโนเต้มาเสยให้ครับแล้วก็เกือบจะถึงฟานไดอีกครั้งครับขออภัยถึงซาร่าครับ โอ้แล้วมาที่อามาเดโล ออกมาที่เซสโก คืนแล้วเอมโบโมให้กับอามัดเดียโลที่เข้ามาดีดจังหวะนี้โอ้โห อาริสันก็เซฟหลายลูกนะครับวันนี้แมนยูที่ยังไม่ได้ประตูครับ ยังไม่ผ่านมือของอาริสันคนนี้เนี่ย แหวกนี้คือเคสได้แล้วก็พยายามจิ้มจะให้บอลไปเสาไกลครับแต่อาริสันครับ ป้องกันไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับให้กับลิเวอร์พูล ทดมาครบแล้วนะครับมงเคลียร์ออกมา ผู้สินมองแล้วก็เป่าจบเกมนี้ไปครับเป็นว่าลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้4-0ครับในเกมนัดที่2ที่แอนฟิลด์ การจำลองการแข่งขันเวอร์ชันรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกันศึกวันแดงเดือดนะครับแข่งจริง ในวันอาทิตย์นี้ 19 ตุลาคมไปรอติดตามรับชมกันได้ผิดพลาดอย่างไรครับไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยแฟนๆทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูด้วยแต่หากรับชมและถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel ช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลในทุกๆวันนะครับจาก channel ของเราแล้วก็จากของจริงครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ